เมนูจวดจ้าดคือเก่า สวัสดีจ้า มาพ้อกันคือเก่ากับช่องน้องนวล มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้ได้ตำซั่วแซลมอนดองจ้าพี่น้อง มาพี่น้อง เมนูจวดจ้าดคือเก่า แซ่บๆ ข้าวปุ้นเหมือนเดิม มีอันนี้มาแกล้มพี่น้อง กระถิน มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน แซลมอนดอง ดองเอง แซ่บมาก เสียงนกก็เลย ซั่วแซลมอนดองพี่น้อง คำใหญ่ แซ่บมาก ข้าวปุ้น <laughs> มาเด้อพี่น้อง เมนูจวดจ้าดคือเก่า กินยามใดก็แซ่บ โอ้ เข้ากัน เข้ากันดีพี่น้อง ผักกระเฉด ผักกระเฉดอ่อนๆ แซ่บแฮงพี่น้อง กินบ่ปากบ่เว้า คำสุดท้าย โอ้ เข้ากันแฮงพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย หมดแอกแตก เนาะ สำหรับมื้อนี้ก็อยากบอกว่าแซ่บค่ะพี่น้อง จวด สำหรับมื้อนี้ก็อิ่มอีกแล้วจ้า กินมุมมามบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกกำลังแรงใจ ทุกไลค์ทุกแชร์คือเก่าจ้าพี่น้อง ผู้ใดมาคลิปนี้ ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องน้องนวลนำแน่เด้อพี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้าคือเก่าจ้า คลิปนี้ไปแล้ว